สาวดวงปัง ได้โชคหลักแสน มาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮง ไม่พลาดส่องเลขเด็ด งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวดวงปัง นำน้ำแดงมาถวายกุมารทองเจ้าสัวเฮง ไม่พลาดส่องเลขเด็ด งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปลุ้นรวย วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาสมฤาษีเณร ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประชาชนจำนวนมาก ได้เดินทางมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสม ทั้งปู่ฤาษีพรหมเมธ กุมารทองเจ้าสัวเฮง ท้าวเวสสุวรรณเก้าหน้า และมาให้อาจารย์ฤาษีเณร ลงนะ พระลักษณ์หน้าทอง เพื่อเสริมเสน่ห์ เมตตา สิริมงคล สำหรับพิธี ลงนะ พระลักษณ์หน้าทอง ทำโดยใช้สีผึ้ง มหาเทพรัญจวน ซึ่งกวนจากว่าน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ชนิด และสิ่งของมงคลต่างๆ นอกจากนี้ ประชาชนยังได้นำฟักทอง ข้าวสาร น้ำดื่ม มาแก้บนปู่ฤาษีพรหมเมธ และนำน้ำแดง ขนม ของเล่น พิซซ่า จักรยาน มาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮง โดยวันนี้ได้มีนางสาวประภาพันธ์ เซียนพิมาย อายุ สี่สิบเก้า ปี ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา พร้อมเพื่อนๆ ได้นำข้าวสารจำนวนหนึ่งตัน ฟักทองหนึ่งตัน และน้ำแดง หนึ่งพัน ขวด มาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮง หลังได้โชคหลักแสนตามที่ขอไว้ ซึ่งนางสาวประภาพันธ์ยังได้จุดธูปเลขมงคล ขอโชคกุมารทองเจ้าสัวเฮง เพื่อนำไปเสี่ยงโชคต่อไป เลขที่ได้ คือเลข สอง สอง แปด